ผู้หญิง จริงๆแล้วมันไม่มีสูตรตายตัวครับผม แต่ว่าทางลัดเนี่ย มีนะครับผม ดอกจันเจ็ดแปดเก้าสามแปดสาม ขออีกที เทคเมื่อกี้ทำยังทำได้อยู่เลยอ่ะ ขออีกทีนะดอกจันเจ็ดแปดเก้าสามแปดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสองห้าครับผม ดอกจันเจ็ดแปดเก้าสามแปดหนึ่งหนึ่งเก้าสองห้าโอเคยัง โอเคยัง โหลดเพลงครับ ดอกจันเจ็ดแปดเก้าสามสองแปดหนึ่งหนึ่งเก้าสองห้าโอเคยัง โหลดซะแล้วมันเป็นทางอะไรครับ กี่ครั้ง อีก ดอกจันเจ็ดแปดเก้าสามสองแปดหนึ่งหนึ่งเก้าสองห้า ครับผม ค่าโหลดหกบาทนะครับถ้าเสียงรอสายได้ยี่สิบนะครับผม ดอกจันเจ็ดแปดเก้าสองแปดหนึ่งหนึ่งเก้าสองห้าโอ้ พอแล้วเวลาโฆษณามีน้อยนะครับ คือจริงๆเนี่ยโหลดโหลดเพลงมันมันง่ายไงเพราะว่าเราโหลดโหลดเพลงไม่ให้คนเหมือนเหมือนสมมุติว่าจะบอกรักใครสักคนหนึ่งก็ใช้เพลงบอกรักไงแบบเฮ้ยเราอยากจะบอกรักเธอจังเลยอะไรเงี้ยนะครับผม แล้วเพลงที่เหมาะสมนะฮะก็คือเพลงของบีมนะครับผม เข้าใจตามนี้นะครับเราจะเจ็ดเก้าสามสองแปดหนึ่งหนึ่งเก้าสองห้านะครับผมลองลองกดดูอ่ะเดี๋ยวฟังเพลงนี้กันครับชื่อเพลงบอกรักครับผม
เธอทำให้ฉันอยากลืมตาขึ้นมาในทุกๆเช้าเธอทำให้เหงาหลบไปไกลจากหัวใจของฉัน ให้คิดถึงให้ห่วงใยให้รู้ความหมายของคนคนนั้นทำให้ฉันกำลังจะบอกเธอ ว่างไหมฉันขอคุยหน่อยนึงไม่ค่อยลึกซึ้งแต่เกี่ยวกับเธอโดยตรงเท่านั้น คิดไว้ซ่อนไว้ในใจนานว่าจะบอกตัวเองว่าต้องกล้า โลกของฉันมันแปลกไป วันที่เธอเดินเข้ามา ฉันก็แค่อยากบอกให้รู้ว่าว่าเพราะใครรู้สึกอยากจะโทรหา คุยด้วยทุกเวลา อยากส่งรักให้กับใคร รู้สึกอยากให้จากนี้ ฉันไม่เจอแล้วกัน อยากจะเศร้าอยากสดใส ไปกับเธอ รู้สึกอยากจะโทร คุยด้วยทุกเวลา อยากสบตาไม่อยากไกล รู้สึกอยากให้จากนี้ ฉันเธอข้างกาย อยากจะยิ้มอยากร้องไห้ ไปกับเธอ แค่อยากให้รู้ ว่า ในวันนี้จากวันนี้ บอก